กัดแล้วครับ โดนรอบนี้ บ่เหลือ แล้ว รอบนี้บ่เหลือ ปลาหน้าครับผม โดนจนได้ ครับผมเทสเหยื่อตัวใหม่ครับผม นี่ครับผม เหยื่อตัวใหม่ขาดขนาดจุด 2.5 เส้นครับผม ยังว่ามีซื้อนะครับผม ฝากผลงานไปด้วยครับ ปลาหน้าใส่เล็กใส่น้อย เก็บเรียบแน่นอนครับผม สุดยอดครับผม รู้สึกว่ามีอาการนะครับ มีอาการมีอาการ กัดแล้วครับ โดนครับผม ใส่ พอได้ครับโดนครับผม เหยื่อตัวใหม่ครับผม นี่ ปลาหน้านะครับ นี่ครับ ปลาหน้าครับผม เทสเหยื่อตัวใหม่นะครับผม ขนาด 2.5 เส้นครับนี่ขนาด 2.5 เส้นครับ ใส่งานกับปลาหน้าได้ดีมากครับผม ฝากผลงานไปด้วยครับผม สุดยอดครับผมชมแต้มต่อไป เทสเหยื่อตัวใหม่นะครับผม นี่ ครับในข้อเลยนะครับผม นี่ ขนาด 2.5 เส้นครับผม นี่ครับเทสเหยื่อตัวใหม่ยังบ่มีซื้อนะครับผมปลาหน้านะครับผมนี่ ปลาหน้าน้ำท่วม เหยื่อตัวใหม่จากค่ายน้าโอ๊ะครับขนาด 2.5 เส้นครับผมเหมาะสมกับปลาหน้ามากๆครับฝากผลงานไปด้วยครับผม สุดยอดครับติดตามชมแต้มต่อไป บ่โดนครับ กันแล้วครับ กันแล้วครับไปสายยาวๆก่อนครับ โดนครับผม โดนครับ โดนครับผมโดน ต้องเดินมาทางนี้ครับ นี่ ปล่อยสาย นี่ครับปลาหน้า นี่ใส่เล็กใส่หน่อยโดนหมดครับ นี่เหยื่อตัวใหม่จะขายนะโอครับ 2.5 เส้นครับ ยังบ่มีซื้อนะครับผมนี่ ใส่ปลาหน้าโดนมดครับผม 2.5 เส้นฝากผลงานไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับสุดยอด กันแล้วครับ บ่รู้โดนบ่นะครับบัด บินครับผม บินบินบิน บินเลยครับโอ้ติด โอ้เหลืออยู่ครับว่ามันตายแล้วบ่ มันตายแล้วบ่ครับ <laughs> โอ้ เอา เป็นจังซี่ครับ เบิ่งโลดเด้อ บ่เคยเห็นก็ เคยเห็นซะพี่น้อง นี่ นี่ครับ ติดแบบนี้ครับ นี่มีคลิปแบบคลิปกำกับเลยครับผม บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ นี่ เหยื่อตัวใหม่ขนาด 2.5 เซนครับผม อยู่ระหว่างเทสครับบ่มีชื่อฝากผลงานไปด้วยครับผม แจ๋วครับผม กันแล้วครับ โดนครับ เหยื่อเล็ก ขนาด 2.5 เซน เหยื่อหน่อยนะครับ 2.5 เซนครับตัวนี้ 2.5 เซนลงคอสิครับ นี่ครับ 2.5 เซนครับ นี่ ตัวนี้หน่อยครับ 2.5 เซน นี่ เหยื่อหน่อยครับ 2.5 เซน นี่ ขนาดเบ็ดเบอร์ 4ครับผมนี่ปลาหน้าใส่เล็กใส่น้อยเก็บเรียบครับ นี่ ขนาด 2.5 เซน สุดยอดครับผม กบยางน้าโอ๊ะ